อุ๊ต๊ะ แอฟทักษอร ทำนนกุลว้าวุ่นอีกแล้ว อวดลุคสวยใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์ สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อนนท์ชานนท์สันตินธรกุล หรือนนกุล กับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรภักสุขเจริญ ที่หลังจากอีกฝ่ายได้ออกมาประกาศชัดเจนว่ากำลังคุยกันอยู่จริงๆ จากนั้นก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักชวนฟินออกมาให้เห็นผ่านสื่ออยู่ตลอด จนโดนชาวเน็ตแซวหนักมากกว่าเดิม เติมเน็ตมาดูพวกเขาจีบกันจ้าล่าสุดนนกุลก็ได้มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของแอปอีกแล้ว หลังแอปได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่ใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์สวยสดใส ซึ่งทางนนกุลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นไฟล์กิฟต์ที่บ่งบอกว่ามีความหวงเบาๆ และนอกจากนี้ยังได้เขียนแคปชั่นด้วยว่า ทดลองระบบเฉยๆครับ ไม่เคยเม้นเป็นกิฟต์ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์แซวรัวๆเลยทีเดียว